ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาตามล่าจี้หมวกใหม่แล้วกันนะก็ สุ่มกันเลยครับ คลิปนี้ไม่ค่อยมีทุนนะขออภัยนะฮะ หมดไปเยอะจริงๆเนาะ ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวให้ชมอะไร จี้ ใหม่นะฮะ ก็นี่หมวก 50% ไม่แนะนำไม่หาหรอกถ้าเกิดคนไม่ชอบจริงๆนะเพราะว่าแค่ 50% นะฮะ เพิ่มขึ้นมากับหมวกสุดยอดแค่ 2% เองนะฮะ ก็หาแล้วก็นี่ฮะ อันนี้จะเป็นการแลกจี้แสง นะฮะนี่ก็มีพินด่วนหมวกใหม่ แปร ลงฟิกได้นะฮะ จะได้สุ่มไม่สุ่มมา3อย่างนะฮะ สุ่มมา3อย่างครับ เดี๋ยวไว้เปิดในที่ดองต่อแล้วกัน ไม่ได้เอสเลยผมดูว่ามันได้ยากนะ ผมต้องหาต่อขอไปลงแพทก่อนแล้วกันนะฮะ A ถึง S มันก็ส่วนมากได้ A อะ ได้ S ละ ช้าง ได้แต่ A เนาะ ได้ S ก็ได้นี้มานะฮะ ดูอีเวนต์เล่น เป็นเล่นไม่ค่อยดีครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะขออภัยที่มาแป๊บเดียวนะ เดี๋ยว ถ้าหาได้เดี๋ยวจะมารีวิวนะฮะคลิปนี้ขออภัยจริงๆต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะติดงานจริงๆนะ สวัสดีครับ